สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อฟุตบอล Topic ครับ กับยอดทีมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อย่างสิงห์บลูเชลซีครับ ที่เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของทีมเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวครับ แถมอาจจะต้องอดทนกับผู้จัดการทีมอย่างมาริโอ โปเชตติโนต่อไปครับโดยก่อนหน้านี้ครับก็มีกระแสข่าวลืออย่างต่อเนื่องนะครับว่าสิงห์บลูเนี่ยอาจจะตัดสินใจครับปลดมาริโอ ปอเชตติโนในเร็ววันนี้นะครับแต่ล่าสุดนะครับสิงห์บลูเนี่ยอาจมีเหตุผลสำคัญครับที่ไม่อาจปลดมาริโอ ปอเชตติโนได้เนื่องจากนะครับเรียกได้ว่าอาจมีเหตุสำคัญครับในเรื่องค่าชดเชยอันมหาศาลนั่นเองครับโดยสื่ออย่าง Daily Mail ของประเทศอังกฤษครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับค่าเสียหายนะครับมากกว่า สิบ ล้านปอนด์เป็นเงินชดเชยนะครับหากตัดสินใจปลดมาริโอ ปอเชตติโนแล้วก็ทีมงานออกจากตำแหน่งนะครับในช่วงกลางฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งทำให้ครับเชลซีเนี่ยอาจมีความเสี่ยงครับละเมิดกฎการเงินครับของศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ โดยผลงานของมาริโอ ปอเชตติโนนะครับในช่วงนะครับครึ่งซีซั่นแรกกับเชลซีเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ครับเมื่อพิจารณาจากการลงทุนมหาศาลที่จับจ่ายซื้อขายครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้วนะครับโดยความพ่ายแพ้ครับต่อวูฟแฮมตันในเกมศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่เนี่ยเรียกได้ว่านะครับทำให้นะครับอนาคตของโค้ชชาวอาร์เจนตินารายนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มสั่นคลอนลงเรื่อยๆนะครับโดยแม้นคาดการณ์กันว่านะครับบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยกำลังจะพิจารณาอนาคตนะครับของมาริโอ ปอเชตติโนนะครับแต่สื่ออย่าง Daily Mail ครับมองในมุมการเงินแล้วนะครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยไม่อาจนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์นะครับที่เรียกว่าสุ่มเสี่ยงครับกับกฎการเงินนะครับหากต้องจ่ายค่าชดเชยมากกว่า สิบ ล้านปอนด์ในการไล่นะครับมาริโอ ปอเชตติโนออกนั่นเองครับโดยสื่ออย่างเดอะซันนะครับก็มองว่าบรรดาผู้บริหารของเชลซีเองครับล่าสุดก็พยายามเก็บอาการนะครับไม่แสดงความตื่นตระหนกออกมาให้เห็นครับสอดคล้องครับกับสื่ออย่างเดอะเทเลกราฟครับที่ระบุว่าสิงห์บลูเนี่ยไม่มีแผนการครับปลดโค้ชนะครับอย่างมาริโอ ปอเชตติโนในช่วงเร็ววันนี้แน่นอนครับก็อาจจะเป็นปัจจัยครับที่กล่าวมาในข้างต้นในเรื่องค่าชดเชยนั่นเองครับทำให้นะครับปัจจุบันเนี่ยเชลซีอาจจะต้องทนกับมาริโอ ปอเชตติโนต่อไปครับโดยนับตั้งแต่ทอดโบลี่ครับมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จัดการไล่โทมัสทูเคิลครับกุนซือของทีมในตอนนั้นเนี่ยหลังจากพาทีมครับพ่ายสามเกมติดนะครับหลังจากนั้นตัดสินใจตั้งเกรแฮมพอตเตอร์ครับจากไบรตันนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับใช้เวลาคุมทีมเพียงแค่หกเดือนครับก็ถูกปลดไปก่อนที่จะใช้แฟรงค์แลมพาร์ดครับสุดยอดตำนานของทีมครับทั้งเทรนเนอร์แล้วก็นักเตะเนี่ยเข้ามาขัดตาทัพจนถึงนะครับจบสิ้นฤดูกาลก่อนในที่สุดครับจะเป็นมาริโอ ปอเชตติโนครับที่ได้แต่งตั้งอย่างเป็นทางการก่อนที่เชลซีครับเรียกได้ว่าใช้เงินไปมากกว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วครับอ่ะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการเสริมทีมครั้งยิ่งใหญ่ครับกับการบริหารของมาริโอ ปอเชตติโนและก็ทอดโบลี่นะครับ โดยก็เรียกได้ว่าโดยผลงานในปัจจุบันตอนนี้นะครับก็อาจจะไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปเท่าไหร่นะครับทำให้กระแสนะครับก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างหนักอยู่แล้วครับกับผลงานที่ไม่ได้ตามเป้านะครับก็ออกมีมาเรื่อยๆครับเกี่ยวกับนะครับการถูกปลดของมาริโอ ปอเชตติโน่นะครับแล้วเพื่อนๆครับสำหรับแฟนบอลสิงห์บลูนะครับคิดเห็นอย่างไรครับกับโค้ชคนปัจจุบันอย่างมาริโอ ปอเชตติโน่ควรให้โอกาสต่อไปหรือว่าควรพอแค่นี้แล้วก็ไปหนักใจเกี่ยวกับอาการจ่ายค่าชดเชยแล้วก็อาการสุ่มเสี่ยงกฎการเงินแบบไหนจะดีกว่ากันลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม